ครั้งนี้รางวัลของพวกเธอเป็นสิ่งที่ดูสมจริง พวกเธอเห็นหมาน้อยน่ารักตัวนี้นี่ไหม แต่รางวัลไม่ใช่มันนะ แต่เป็นอึที่มันทิ้งไว้ต่างหาก และรอบนี้พวกเธอต้องวาดด้วยปากอีกครั้ง ทำให้เต็มที่ จับเวลา ฉันว่าไม่มีอะไรง่ายไปกว่าการวาดรูปอื่นแล้วล่ะ เพื่อที่จะทำให้มันสมจริงสุดๆ ฉันต้องใส่กลิ่นลงไปด้วย และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แบบนี้ยังไงล่ะ กลิ่นอะไรนะ นี่มีหนูตายในห้องเหรอ หรือมีอะไรเน่ากันนะ ฉันรู้สึกจะป่วย อ๋อ โทษที พอดีว่าฉันไม่ล้างเท้ามาเดือนหนึ่งแล้ว มันยากมากที่จะวาดด้วยเท้า แต่ในทางกลับกันฉันว่าวาดด้วยศอกมันสะดวกกว่าเยอะเลย ใช้ศอกหนีบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้ปากเปิด แล้วก็วาดลงไปเลย โอ๊ะหลุดไปแล้ว ไม่มีปัญหา ฉันมีปากกาอีกหลายอันเลยนะ เอาไม่